สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้อยู่บนรถนะครับต่อจาก คลิปที่แล้วเลยนะคลิปนี้ถือเป็น episode 2นะ EP 2นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนแรกคลิปที่แล้วบอกว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายยาวใช่ไหมครับทั้งไปทั้งกลับนะแต่ว่าทำแยกดีกว่าเป็น2คลิปดีกว่านะครับก็จะได้ดูไม่ต้องแบบเรียกอะไรครับยาวเกินไป นะครับทริปเนี้ยนะฮะมัน ไม่ได้เป็นการเทียบเนาะไม่ได้เป็นการเทียบเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองนะครับเพราะว่าครั้งนี้ผมสไลด์รถมาส่งนะครับแล้วก็ขับรถส่วนตัวตามมาเพื่อที่จะมา present รถลูกค้านะครับต้องบอกก่อนขับรถส่วนตัวมาเพื่อที่จะตามมา present รถลูกค้านะครับ ก็เลยเปิดโหมดประหยัดในการขับมานะครับ600กว่าโลนะครับท่านใดเมื่อวานไม่ได้ดูนะครับไปเปิดดูได้เลยนะครับจะได้ดูได้นะและคลิปนี้นะครับผมก็เลยมาทำต่อนะครับเป็น คลิปที่ใช้ขับกลับนะฮะ ผมมาด้วยโหมดประหยัดนะผมจะกลับด้วยโหมดปกตินะครับก็เดี๋ยวจะขับกลับระยะทางก็น่าจะ600กว่าโลนะครับอันนี้อาจจะตอนกลับอาจจะมีมากกว่าตอนมานะเพราะตอนมานี่คือวิ่งตรงมาส่งรถใช่ไหมครับตอนกลับอาจจะมี แวะไหว้พระแวะกินข้าวนู่นนี่นั่นนะครับก็อาจจะมีมากกว่าแต่ก็เอามาดูเป็นเปรียบเทียบกันได้กิโลต่างกันไม่เยอะหรอกนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกไว้ในคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้ผมจะ มาใช้เรื่องของ โหมดสปอร์ตนะครับกับ Paddle Shift นะครับหลายท่านถ้าเกิดติดตามผมจะรู้อยู่แล้วนะรถส่วนตัวผมนะครับปลดโหมดมานะครับตั้งแต่ซื้อรถเนาะก็ปีกว่าแล้วนะครับ เพิ่งจะมาได้ใช้พวกโหมดพวกนี้ครับหลังๆนะครับโดยเฉพาะโหมดสปอร์ตนะครับตั้งแต่ปลดมาไม่เคยใช้เลยนะครับใช้ครั้งแรกก็คือ สาธิตให้ลูกค้าดูนะครับลองให้ลูกค้าดูเนาะเพราะว่าผมเคยใช้โหมดสปอร์ตกับ Paddle Shift มาแล้ว1ครั้งนะครับก็คือการสาธิตให้ลูกค้าดูนะครับและนี่ก็จะเป็นครั้งที่2นะครับเผื่อท่านใดไม่ได้ดูคลิปนู้นเนาะ ก็นี่ก็จะมาทำให้ดูเป็นครั้งที่2นะครับ ก็ต้องแจ้งก่อนนะครับรถที่ ไม่ว่าจะปลดระบบ นะฮะ หรือเปลี่ยนพวงมาลัยนะครับมันมีผลกระทบกับการรับประกันนะครับถ้าเราดูตามเอกสารของทางฟอร์ดนะมันมีผลกระทบเกี่ยวกับการรับประกันทั้งสิ้น นะครับหรือว่าเราจะแต่งอะไรก็ตามเราต้องรู้ไว้นะครับ แต่ถามว่าอย่างผมเนี่ยปลดระบบมาปีกว่าเป็นอะไรไหมไม่เป็น ใส่พวงมาลัยมานะครับ หลายเดือนแล้วเนาะ 6-7 เดือนเป็นอะไรไหมก็ไม่เป็นครับทุกอย่างก็ใช้งานได้ปกตินะครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่เราใช้หรือทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราใช้ระบบแท้นะครับเราใช้ระบบแท้ แต่เพียงแค่มันไม่ได้ทำโดยช่างเขาเรียกว่าอะไรครับ ช่างของ Ford โดยตรงโดยการรับประกันของ Ford โดยตรงนะครับก็จะเป็นช่างที่เขาเอาระบบเอาพวกนี้มาทำนะครับมันก็จะมีมาตรฐานอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับเพียงแค่เราไม่ได้รับประกันจาก Ford เท่านั้นเองนะครับก็เผื่อท่านใดสนใจนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวผมนะครับ นี่นะครับ ผมรีเซ็ตเนาะ กดไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจับจากนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าทริปนี้นะครับก๊อฟใช้น้ำมันเท่าไหร่นะแต่ละช่วงเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ นี่ก็วิ่งมา91กิโลนะครับอันนี้ 10.6 นะครับในช่วง 80-90 โลของผมเนี่ยต้องบอกกันเลยนะอยู่ในเมือง เนาะนะครับเพราะว่า เรา แวะกินจอดรถนะครับสตาร์ทรถ ซื้อของก็คือขับอยู่ในเมืองอะครับ นะฮะ ช่วง1วันนะเพราะว่า เมื่อวานหลังจากส่งรถเสร็จแล้วผมนอนต่อนะครับก็เนี่ยขับนู่นนี่นั่นอยู่นะครับ แล้วก็ไปไหว้พระนะครับมีขึ้นเขามีอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะก็นี่นะครับกำลังจะวิ่งยาวๆนะครับแล้วก็กลับที่ทำงานนะฮะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะตอนนี้ตัวเลขยังอยู่ 10.6 นะครับ ตัวเลขอยู่ 10.6 ก็อย่างที่แจ้งนะครับว่าคลิปนี้นะจะให้ดูตัว Paddle Shift นะครับกับ ระบบที่เราไปปลดมาเดี๋ยวผมขยายกล่องก่อนนะครับ ก็พวงมาลัยผมนะครับเป็นพวงมาลัย Raptor นะครับที่เราติดพวงมาลัยนี้มานะครับเพื่อที่เราจะได้ใช้ Paddle Shift ได้นะครับแต่การใช้ Paddle Shift เนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะมันแน่นอนครับต้องใช้2มือในการขับนะไม่ใช่มือเดียวอย่างผมอย่างนี้นะ พอ Paddle Shift อะครับฝั่งซ้าย นะมันจะเป็นตัวลดเกียร์ นะครับฝั่งขวาจะเป็นตัวบวกเกียร์นะครับ ก็ กดซ้ายก็คือมันจะลดเกียร์ลงมาเนาะเหมือนเป็นเกณฑ์เป็นการ change เกียร์ลงครับ6 5 4 3 2 1นะครับขวาก็บวก1ยัน6นะครับ ข้อได้เปรียบของรถที่เป็นรุ่นอื่นนะฮะแล้วมาติด Paddle Shift คืออะไรนะครับสิ่งที่มันได้ตามมานะครับคือมันจะเปลี่ยนเกียร์ได้2จุด นะครับเกียร์มันจะเปลี่ยนได้2จุด มันจะต่างกับ Raptor นะครับพอถ้าเกิดเราซื้อ Raptor มาเนี่ยครับหัวเกียร์มันเป็นหัวเกียร์ไฟฟ้าใช่ปะนะครับแต่ Raptor ครับหัวเกียร์เป็นไฟฟ้าแต่มันจะไม่มีบวกลบที่หัวเกียร์นะตรงปุ่มตรงหัวเกียร์เนี่ยมันจะมีให้กดตัว M ปุ๊บแล้วมาบวกลบที่ Paddle Shift นะครับแต่จะต่างกันนะครับกับพวก Stormtrak นะที่เป็นหัวเกียร์ไฟฟ้านะครับ หัวเกียร์ไฟฟ้าที่มีบวกลบนะครับมันก็จะถ้าติด Paddle Shift เข้าไปก็จะเล่นได้ที่หัวเกียร์กับได้ที่ พวงมาลัยนะครับหรืออย่างรถพวกรุ่นผมเนี่ย นะก็เป็นเกียร์ด้ามยาวถูกไหมครับนะมีตัวเปลี่ยนเกียร์บวกลบที่หัวเกียร์นะครับการติดพวงมาลัย Paddle Shift เพิ่มนะครับนั่นก็จะทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนเกียร์ได้2จุดเหมือนกัน นะครับอันนี้คือความได้เปรียบสำหรับรถที่มาติดที่หลังนะฮะก็คือคุณใช้ได้2แบบ เนาะ ก็อันนี้มาให้เป็นข้อมูลนะครับแล้วเรื่องของอีกอย่างหนึ่งคือการปลดโหมดนะครับก็อันนี้ขึ้นอยู่กับสะดวกดีกว่าแต่ส่วนใหญ่อะผมก็ไม่ค่อยให้ลูกค้าปลดหรอกแต่ถามว่าปลดมีผลเกี่ยวกับการ รับประกันไหมมีผลนะครับมีผลเกี่ยวกับการขับขี่ไหม ผมว่ามันทำให้ขับสนุกขึ้น นะครับขับสนุกขึ้นเนาะหน้าจอตอนเราปลดโหมดนะครับมันก็จะมีทั้งโหมดการขับขี่มีเดี๋ยวผมซูมให้นะครับแป๊บนึงนะมันไม่โฟกัสเพราะแดดมันแรง นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโค้งขวานิดนึงก่อน นะ แป๊บหนึ่งนะครับ ค่อยๆเข้าโค้งก่อน โค้งยาวซะด้วย โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ ยังไม่หมดยังไม่หมด อ่ะ นะครับ สิ่งที่ปลดโหมดมานะครับแล้วมันก็จะตามโหมดมาด้วยนะนะครับก็จะมีพวกเกี่ยวกับ อย่างของผมผมปลดแรงดันลมยางด้วยมันก็จะมากันหมดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ปลดแรงดันลมยางใช่ไหมมันก็จะมีพวกระบบกระจายกำลังมา เข็มทิศมา อะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวอ่านป้ายความเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีมานะครับกับการปลดโหมดก็ขึ้นอยู่กับเราปลดนะครับว่าเราจะปลดระดับไหนเนาะจะปลดตัวไหนอย่างของผมก็ทำมาหมดแหละ นะฮะ แล้วหลักๆเลยนะครับสิ่งที่มันตามมา ก็คือ อันนี้ นี่ นะครับ โหมดทั้งหมดของการขับขี่ เห็นไหมครับโหมดทั้งหมดของการขับขี่มันก็จะขึ้นที่หน้าจอโดยปกติเนี่ยตัว ขับ2เนาะมันจะมีแค่4โหมดนะครับก็จะมีโหมดปกติประหยัด นะครับลากพ่วงถนนลื่นมีแค่4โหมดนะครับตอนปลดมาเนี่ยมันมาพร้อมนะมาทุกโหมดนะครับทุกโหมดที่มีเห็นปะเยอะมากเลยนะครับแต่วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องของ โหมดสปอร์ตนะครับโหมดสปอร์ต นี่หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเรากดจากจอนี้ก็ได้ เราไม่กดจากตรงนั้นใช่ปะ เรากดจากรูปรถ นะครับ เห็นไหม มันมีโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดสปอร์ตนะครับ ก็เปลี่ยนได้ครับ นะครับ ขึ้นอยู่กับเรา เนาะ เปลี่ยนไปสีมันก็เปลี่ยนไปเดี๋ยวผมเข้าโหมดประหยัดก่อนโอ้ยจิ้มไม่โดน ไหมครับ สีมันก็จะเปลี่ยนไป นะครับ วันนี้เรามาดูเลยหลักๆ เรามาดูโหมดสปอร์ตนะ กินน้ำมันแน่ๆนะครับ เดินมาขับก็กินน้ำมันอยู่แล้ว มันอยู่ในเมืองนะโหมดสปอร์ตนะครับ ตอนที่เราปลดมามันจะเป็น ใช้คำว่าสีส้มหรือสีแดงก็สีส้มแดงอ่ะนะครับ เป็นสีของตัว Raptor นะครับ สีเดียวกันเลย นะกับตัว Point Center นะครับ นี่ มา สิ่งที่ได้มานะครับ มันจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนเกียร์ นะผมบอกได้เลยว่าอันนี้คือเปลี่ยนไปเยอะ เยอะมากนะครับ เพราะว่าผมเคยขับมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็นครั้งที่สอง นะครับ ครั้งที่สองนี่ผมขับนะ เดี๋ยวผมปล่อยให้คันข้างหน้าค่อยๆไหลก่อนเนี่ย คือเรากดนิดเดียวอ่ะ นี่คือหลังติดเบาะเลยนะ คือกดนิดเดียวครับ นะครับ คันเร่งอ่ะ ผมว่าคันเร่งมันเบาอ่ะ ตอนกดเข้าไปปุ๊บ มันก็มาเร็วเนาะ มันก็จะสวนทางกับโหมดประหยัดที่คันเร่งมันจะดูหนักๆหน่วงๆนะครับ มันก็ไออันนั้นต้องใช้แรงกด นะ แต่อันนี้กดปุ๊บมาเลย กดแค่ครึ่งเท้าก็มาเลย มาเร็วครับ คันเร่งเบา ถามว่าโหมดนี้สำหรับผมอ่ะคือแน่นอนแหละคำว่าสปอร์ตอ่ะมันสุดอยู่แล้วนะครับ ดีสุดอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดบอกว่าเฮ้ยกอล์ฟพี่ไม่ได้ปลดโหมดสปอร์ต พี่ต้องการจะขับ ให้มันแบบคันเร่งมันเบาขึ้นหน่อย นู่นนี่นั่นหน่อย พี่ก็ต้องไปใช้โหมดที่ ใกล้เคียงกันก็คือลากพ่วง แต่มันก็ไม่เหมือนหรอกนะครับ แต่มันก็ได้แค่แบบ มันก็อาจจะดีกว่าโหมดปกติหน่อยเนาะก็ใช้โหมดลากพ่วงที่เป็นรูปรถพ่วงสีเหลืองๆอะครับนะฮะก็ใช้ได้ เห็นไหมลองใช้ดู มันกดเนี่ยกดเติมแค่นิดเดียวเองนะ แค่แบบเอาเท้าแตะสัมผัสไปนิดเดียวเองอะ เนี่ย มาแล้ว มาเร็ว นะครับแต่ขับรถเร็วก็ไม่ดีหรอกนะครับ อันนี้สาธิตให้ดู นะครับ สาธิตให้ดูเผื่อใครจะปลดว่าเฮ้ย feel มันต่างกันไหมนู่นนี่นั่นไหมผมบอกเลยครับ มันต่างกันทุกโหมดการขับขี่ ต่างกันนะครับ และยิ่งมาจับกับพวงมาลัยที่เป็น Paddle Shift ด้วยมันก็จะขับได้เรื่องของ สนุกมากยิ่งขึ้นเนาะมันก็จะสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะอย่างตอนนี้ผมใช้ driver อยู่ตัว D อย่างเดียวเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าผมจะเล่น manual ผมก็ กดมาที่ M ใช่ไหมครับเนี่ยเป็น M6 นะ อันนี้ก็จะเป็นตบซ้ายก็เป็น change เกียร์เห็นไหมครับ ก็เป็น M5 นะครับ หรือผมจะบวกเกียร์นะครับ ที่ตรงนี้ก็ได้นะดูนะ เดี๋ยวผมกดบวกให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็น M6 อ่ะอันนี้คือความได้เปรียบนะ ใช้ Paddle Shift ก็สนุกครับ สนุกตอนแซงอ่ะ เดี๋ยวให้ตากล้องช่วยถือหน่อย ถือก่อนแป๊บนึง เพราะมันเปลี่ยนเกียร์ไม่ได้ จริงๆ นะครับลองดูนะถ้าเกิดเราขับนะครับลองดูมุมหน่อยนะ อย่างเงี้ย
ให้จับพวงมาลัยหรือว่าให้จับตรง
จับเห็นหน้าเกียร์วัดไหม
อืม
นะครับอันนี้ดูนะผมเลข6เนาะความเร็วอยู่112ใช่ไหมครับตอนผมเริ่มเหยียบคันเร่งปุ๊บผม change เกียร์ปุ๊บ นะครับ มันก็จะแบบ ไปเร็วอ่ะเห็นปะ เนี่ยแล้วเล่นมัน manual ปุ๊บนะครับ นี่คืออันนี้คือให้ลองดูนะไม่ใช่ว่าถึงเวลาจริงๆให้ไปขับเร็วอย่างนี้นะครับเนี่ย คือด้วยความเป็นโหมดสปอร์ตนะเราก็ขับได้จังหวะ change เกียร์จังหวะเร่งแซงสำหรับคนที่ใส่พวงมาลัย Paddle Shift ก็ไม่ต้องเอามือซ้ายออกมาจับเกียร์ ซ้ายขวาก็จับได้เลยเพราะการขับรถนะครับที่ถูกต้องก็คือการจับที่พวงมาลัย3 กับอะไรนะ
เก้า
3กับ9มันจะติด6อยู่เรื่อยเลย3กับ9นาฬิกานะครับจับ2มืออย่างนั้นการที่เขาทำ Paddle Shift มาอย่างนี้ก็แน่นอนครับนี่คือตามหลักสากลในการขับ นะครับเนี่ยเห็นปะเราขับจับพวงมาลัยได้นะครับมันก็จะประคองรถได้ไม่ต้องเอามือออกมาเนาะไม่ต้องเอามือซ้ายออกมาเปลี่ยนเกียร์นะครับก็จับได้เลยนะอันนี้ก็คือข้อดีแล้วถ้าเกิดว่าเราไปขับขึ้นบนเขานะครับมันก็จะทำให้เราเล่นเกียร์ได้เหมือนเกียร์ธรรมดาโดยที่เนี่ยสองมืออยู่ที่พวงมาลัยนะครับมันก็ ง่ายนะครับดีสะดวกเนาะแต่ผมบอกเลยว่าขับสนุกจริงนะครับ เนี่ยดูดิเนี่ย kick down ให้ดูทีเห็นปะ ดูเข็มขึ้นเร็วมากเลยนะเท้านี่กดยัง ไม่สุดคันเร่งอะนะเนี่ยได้ครึ่งเดียวเองเนี่ยถ้าเกิดเหยียบอันนี้คือเหยียบหมดคันเร่งนะครับอ่ะ พอเพราะว่ามันเป็นการขับที่เร็ว นะครับเราก็ใช้งานได้ครับพวกโหมดพวกนี้ไม่ได้จำเป็นต้องจอดนะครับกดได้เลยแต่เนี่ยโหมดก็จะ สวอปกลับได้เลยนะครับไม่ได้จำเป็นต้องจอดแต่ผมว่าจะต้องบอกก่อนผมบอกลูกค้าทุกท่านนะ การเปลี่ยนโหมดนะครับต่อให้เราปลดโหมดไม่ปลดโหมดหรืออะไรนะครับไม่ต้องจอดเนี่ยมันหมุนโหมดได้แต่ผมอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับตอนหมุนโหมดจริงๆเนี่ยอย่าไปเปลี่ยนด้วยความเร็วสูงอย่าไปเปลี่ยนตอนที่มันอยู่ในโค้งหรือในอะไรครับเปลี่ยนทางตรงนะครับความเร็วต่ำกว่า100นะครับหรือบางคนขับคล่องแล้วอาจจะช่วงประมาณ100ต้นๆเนี่ยเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้เพราะอย่างเมื่อกี้100กว่ามันก็เปลี่ยนได้ผมสาธิตให้ดูเนี่ย นะครับเกี่ยวกับการปรับโหมดเรื่องของความเร็วเนี่ยเปลี่ยนได้แต่ตอนให้ผม present ให้ผมแนะนำผมไม่แนะนำให้ลูกค้าทุกคนนะครับหมุนโหมดด้วยความเร็วหรอก ขับ2ไม่มีผลเพราะอะไรเพราะขับ2มันก็เปลี่ยนแค่โหมดยังไงมันก็เป็นขับ2แต่ลองคิดดูนะครับสมมุติว่าเราเป็นขับ4เป็นขับ4นะ พี่เปลี่ยนจากโหมดปกติเป็นโหมดฝนเนี่ย จาก2 high เป็น4 high เนี่ยถ้าพี่ไปเปลี่ยนเนี่ยจังหวะที่มันเป็นโค้งเนี่ย นะครับ จังหวะรถที่มันล็อกนะครับเรื่องของระบบขับเคลื่อนเนี่ยการเลี้ยวเอยพวงมาลัยเอยที่มันหนักขึ้นที่ตีวงต้องกว้างขึ้นต้องอะไรอันตรายนะครับขับรถเปลี่ยนทางตรงอย่าเปลี่ยนเร็วนะครับหลังจากเปลี่ยนเสร็จพี่จะเหยียบก็เหยียบเอาอย่างน้อยๆให้มัน safety เพิ่มขึ้นอีกสักนิดหนึ่งเพื่อความปลอดภัยเนาะตอนผม present หรือผมบอก ผมทำให้ดูว่าเฮ้ยมันทำได้เกินจริงๆแต่ตอนนี้ผมแนะนำผมก็ต้องแนะนำในสิ่งที่ปลอดภัยให้กับลูกค้านะครับไม่ใช่แบบโอ้พี่เปลี่ยนได้เลยครับระบบผมเทพปูยี่ปูยำขับไปได้เลยผมก็แนะนำอย่างนั้นไม่ได้เนาะอ่ะแล้วรถของเรานะครับเมื่อเปลี่ยนขับรถนะครับ manual นะครับตัว M เนี่ยที่เกียร์นะครับกับตัว D เนี่ยสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับได้เลยนะครับเนี่ยจากขับ M เป็น D นะเห็นปะ จาก D เป็น M ได้เลยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยจาก M5 ใช่ไหมอ่ะผมดันไปเกียร์ D ได้เลยเห็นไหมครับ ใช้งานได้เลยนะครับขับง่ายๆสบายเนาะตอนซื้อ Ford มาเนี่ยอ่ะมาเดี๋ยวผมขออนุญาตถือกล้องก่อนครับ มุมกล้องบางทีมันอาจจะ ต้องบอกก่อนนะครับได้เท่าที่ตากล้องถือนะเพราะไม่นั้นก็จะบังหน้าคนขับหมดแล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็มาสาธิตให้ดูนะครับ สาธิตให้ดูแต่ผมบอกได้เลยนะครับ รถเนี่ย มันออกแบบมาทำมานะให้เพียงพอกับการใช้ ในมาตรฐานอยู่แล้ว นะครับอย่างขับ2มี4โหมดถามว่าพอไหมพอนะครับขับ4มี6โหมดถามว่าโดยปกติพอไหมผมว่าพอนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางท่านนะครับซื้อรถไปเราต้องการจะแต่งเพิ่มนะครับว่าเรา advance กว่านะครับเรานู่นนี่นั่นกว่าทำได้ไหมทำได้ นะครับ ทำได้แต่เราก็ต้องรู้ด้วยว่า มันมีอะไรที่จะตามมามีข้อจำกัดอะไรตามมารถผมนะครับ โหมดเหมือนที่ผมบอกครับผมยืนยันนะผมไม่ได้อยากปลด นะครับตอนแรกมันเริ่มต้นจากผมอยากทำแค่อย่างเดียวคือแรงดันลมยาง นะครับแรงดันลมยางเพราะว่าผมเป็นคนที่วิ่งทางไกลผมก็กะจะทำแค่ตัวนั้นนะครับ แต่ ลูกค้าผมก็ ด้วยความเขาเป็นคนทำระบบอะเนาะเขาบอกว่า พี่กอล์ฟผมทำให้เลย นะพี่ทำให้เลยก็มันก็ทำมาแล้วนะครับก็ เนี่ยนะครับได้ใช้ไอ้โหมดสปอร์ตเนี่ยก็เพิ่งได้ใช้เนี่ย2 ครั้งเนี่ยในการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลองขับนะครับในโหมดสปอร์ตโดยปกตินะครับผมกล้าพูดได้เลยครับผมไม่เคยใช้เลยสักครั้ง นะครับ ที่ผมใช้ก็เนี่ยแหละครับตอนสาธิตให้ทุกคนดูนะครับอย่าง Paddle Shift นะครับ ผมก็บอกได้เลยว่า ผมไม่เคยใช้เลยนะครับตั้งแต่ติด ก็ใช้ตอนสาธิตให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่าโดยปกติพื้นฐานผมต้องบอกก่อนผมขับรถมือเดียว นะฮะซึ่งจริงๆมันสิ่งที่ไม่ถูกนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ถูกเลยแต่ผมขับรถมือเดียวนะครับผมขับรถมือเดียวเนาะมันก็เลยอาจจะไม่ชินหรือว่าบางทีตอนเราถ่ายกล้องอย่างเงี้ยครับโดยที่มือผมต้องถือกล้องมือนึงมันก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่ว่าพวกเนี้ย เราให้สิ่งที่ถูกก็คือเราก็ต้องปรับเข้ากับเขานะครับบางคนก็ถามแล้วติดพวงมาลัย Paddle Shift ทำไมนะครับเพราะว่าเคยพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วก็เหมือนเดิมครับ นะ ว่า จริงๆผมชอบพวงมาลัยแพลตินัมนะครับเพราะมันนุ่ม เนาะผมไม่ได้สนใจเรื่องมันอุ่นมืออุ่นอะไรหรอกผมชอบผิวสัมผัสมันนุ่มตอนเราขับพวงมาลัยนุ่มๆเราจับนุ่มๆเนี่ยมันก็ดูสบายมือนะครับแต่ลูกค้าหลายท่านถามกันเข้ามาเยอะติด Paddle Shift ดีไหมใส่ดีไหมระบบมีปัญหาไหมนะครับสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือเราเลือกที่จะติด นะครับติด อย่างที่หลายๆท่านอยากรู้นะครับเราก็เอามา present ให้ ทุกท่านได้ดู นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ประกอบการตัดสินใจว่าจะติดไม่ติดแต่ก็มีลูกค้าหลายคนครับตอนผมติดผม present ไปนะครับออกรถไปแล้วตามมาติดนะครับหรือนะครับตอนซื้อรถไปให้เราติดไปให้เลยนะครับเราก็ทำให้เนาะเราก็ทำให้ได้หมดนะครับแต่ก็มาแจ้งนะก็เดี๋ยวทริปนี้เดี๋ยวไปดูตัวเลขนะครับเดี๋ยวไปดูตัวเลขเพราะนี่ขนาดเมื่อกี้เหยียบเท่าไหร่นะร้อยกว่านะที่ลองช่วงสั้นๆนะครับนี่ตอนนี้ตัวเลขของ อัตราการบริโภคน้ำมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเริ่มได้ขับยาวแล้วนะครับได้ขับช่วงลอยตัวได้ขับช่วงยาวแล้วนะครับมันก็จะประหยัดน้ำมันกว่าช่วง 80-90 โลแรกที่ผมอยู่ในเมืองนะครับขับในเมืองจอดกินข้าวขยับอีกนิดนึงเข้าปั๊มนะครับแฟนลงไปซื้อของไปเข้าห้องน้ำขึ้นเขาไปไหว้พระลงเขาแน่นอนครับด้วย ที่เราใช้นะครับมันทำให้มันกินน้ำมันมันก็จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยตอนขับออกมาเนี่ยตอนนี้เป็น 11.1 แล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าตอนถึงที่ทำงานนะครับหรือถึงที่บ้านเนี่ยนะครับตัวเลขจะเท่าไหร่นะครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ เราก็ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ701กิโล 13.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมวิ่งอยู่13ชั่วโมงนะครับก็มีแวะ ก็ค่าใช้จ่ายนะครับคำนวณแล้วจากที่เราเติมน้ำมันนะก็ 1,749 บาท 1,749 บาทเนาะก็อันนี้คือตอนมานะครับ เอ้ยตอนกลับนะครับที่กลับจาก ส่งรถแล้วกลับมาเนาะส่วนขาไปนะครับขาไปเนี่ย 1,345 บาทใช่ไหมขาไปเราใช้โหมดประหยัดเนาะนะครับถ้าเกิดว่า เราเอา2 ค่าใช้จ่ายนะครับ ตอนไปกับตอนกลับมารวมกันเนี่ยนะครับเท่ากับว่าทริปนี้ไปกลับนะครับ ผมใช้ทั้งหมด 3,094 บาทนะครับนี่ที่เรารู้นะเราเร็วเพราะอะไรเพราะเราพิมพ์ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวนี้มันมีแอปครับมันมีสูตรคำนวณเนาะเราก็กดสูตรเอาเราจะได้รู้นะครับ ก็ทริปนี้เห็นไหมวิ่งประมาณ 1,300 กว่าโลนะครับในค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณ 3,100 นะเราปัดไปนะครับ ก็ให้ลูกค้า
เจ็ดอย่างอันนี้โหมดประหยัดอันนี้
ให้ลูกค้ารู้นะครับ ไปโหมดประหยัด 1,300 กับโหมดปกติ 1,700 กว่านะครับ ว่าให้รู้ว่ามันมีผลต่างไหมนะครับยังไงนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ ยังไงก็ฝากลูกค้าทุก ๆ ท่านครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตามและที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดก๊อฟต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก๊อฟขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ